เคี้ยวกินขนมเคี้ยวอีก มองมีคนมาหน้าบ้านมองเคี้ยวไปด้วยอารมณ์มองตรงคุณครูหรอกมองแค่ใช้หน้าบอกใช้หน้ากับสายตาบอกระยะทางว่าเขาอยู่ตรงประตูรั้วเรา ใครวะอารมณ์ในใจมันต้องพูดไปด้วยนะลูก ใครมาอยู่หน้าบ้านเขาก็กินเคี้ยวกินสนใจอีกน้องน้องมองทางนั้นมองตรงเสียงเขาน้องน้องมองหน้าบ้านเราไม่รู้จักกินต่อ น้องน้องน้องที่กินขนมอยู่แล้วมาหาพี่หน่อยเดินมาลูกเดินมาปุ๊บ มาหาใครมาทำไม
มาหาใครมาทำไม
โอ้ใจเย็นสิน้อง ดูใจเย็นสิน้องค่อยๆพูดค่อยๆจากันชื่อนิกไม่ใช่ชื่อน้อง
ชื่อนี้ไม่ใช่ชื่อน้อง
นิกก็นิกนัดอยู่ไหม
ไม่อยู่
บอกมานะว่านัดอยู่หรือเปล่า
บอกไม่อยู่ก็ไม่อยู่ไง
นิก